สวัสดีก่อนน้องฝน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้าวมาทำอะไรชื่ออะไรก่อน
ชื่อเด็กหญิงสิรินภาการเสถียรนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำฝนค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะเราจะมาอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
ถือพานไปไหว้ครู
ทำ ทำพลาน
ทำพานค่ะแล้ว
เพื่อเอาไป
ไหว้ครู
ไหว้ครู เอ๊ะ
แต่บางทีมันต้องวางไว้ข้างๆก่อนแล้วก็ทำอย่างนี้ หยิบขึ้นมาพอเขาร้องเสร็จเราก็หยิบขึ้นมา
อ่า อ๋อ
แล้วเราก็ทำเหมือนภูเขาอ่ะ แล้วก็เดินเดินไปอย่างนี้
เพื่อไปหาครูใช่ไหม
ใช่ แล้วเราขึ้นเวทีก่อนแล้วเราก็ทำอย่างนี้
โอเค อ่าโอเคแต่
และอีกท่าหนึ่งก็
แล้วก็กราบ อืม อ๋อตามขั้นตอนก็กราบอย่างนั้นแบมือก่อนใช่ไหม
ใช่ อย่างนี้
อ่าก็กราบอย่างนี้ อ่า
สามครั้ง
สามครั้ง
และเสร็จแล้วพอลงไปข้างล่างเสร็จ
อืม
ถ้ารู้ไหมลงไปข้างล่างยังไงเราต้องเดินเลยพอ
เขียนชื่อดิ
เนี่ย
ไปถึงตรงดอกไม้เสร็จแล้วก็คานคาน
กลก
อืมอืม
คานไปหา
ต
อืม
ครูพอเสร็จแล้วเรา
ก็
กอไก่
ก็วาง แล้วก็นั่งท่านี้เหมือนเดิม
ไม่ต้องใหญ่นะ
แล้วก็กราบครูใช่ไหม
วิธีกะครูง่ายมาก
อ่า อ่า
แต่อันนี้อ่ะมันจะไม่แบมืออันนี้มันจะตรงไปเลย
โอ้สวยมากอ่ะแล้วก็รอ
อ๋อ โอเค
อย่างแรก
เรือ
อ่า
เรือ
ปึ๊บ
นี่รอเรืออย่างนี้
อืม อ่าอย่างนี้นี่เอง
ขยับใกล้ๆหน่อยดิ โอเคอ่ะโอเค
ใช่ไหมแล้วอ๋อโอเคแล้วก็ยื่นพานให้ครูใช่ป่ะครูก็รับพานอย่างนี้ใช่ไหมโอ
อ่ะแล้วก็กอไก่อีก
และเสร็จแล้วทำท่าอีกท่าหนึ่งแบบนี้
เค อ่า
อย่างนี้แล้วก็
อ่า
แล้วก็กอไก่อีก
เอาไหว้ครูอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
แล้วเราก็คานกลับไปที่
แล้วคานกลับไปที่เดิม
แล้วไม่ใช่เราก็กลับไปข้างหลัง
ข้างหลังต่อ
แล้วก็ต่อแถวรอจนกว่าเขา
เออแล้วก็รอจนกว่าเขาเสร็จใช่ป่ะ
กอไก่ให้ทำกอ
พอเขาไป
อ่ะ
ไก่ชื่อฟิล์มอ่ะกลก
แล้วก็ เดินเดินเดินไปเลย
โอเคอ่ะคราวนี้เหลือขั้นตอนการทำก่อน
ต
ใช่
ขั้นตอนการทำคือทำยังไงอันนี้ดอกอะไร
เล็ก เราเรือง
ดาวเรืองอันนี้
แล้วก็อะไร แม่
กุ
แล้วก็อะไรมั่ง
กุ
กุลา
กุหลาบ
กุหลาบ
อะไรมั่ง
อันนี้
ดอกอะไรอะ
แล้วก็ต่อเต่า
เป็นใบเฟิร์นนี่ใบ
เต่าอย่างนี้
ใบเฟิร์นโอ้
เฟิร์นอ่ะโอเค อันนี้เราก็ขั้นตอนการทำเดี๋ยวทำอันนี้ของน้องฟิล์มด้วย
เราเพิ่งจะอยู่ป.1เองค่ะ
เออปหนึ่งก็ต้องทำได้แล้วอ่ะคราวนี้
ยังไม่ได้ขึ้นป .2เลย
เดี๋ยวเอาดอกไม้เอา
ไม่ใช่ต่อเต่าต้องหันหัวเข้าไม่ใช่หัวออก
ใบนี้ก่อนอ่ะน้ำฝนหยิบมาหนึ่งใบแล้วทำตามพ่อนะ
หนึ่งใบ <laughs>
เราก็ ดึงนี่นะดึงออกวางไว้ก่อน เด็ดให้หมดเลยเด็ดอึ๊บนี่เด็ดทุกอัน
ต่อเต่านี่หันหัวเข้านี่หันหัวเข้าอย่างนี้นี่ดูดู
หนูรวมกับพ่อเลยได้ปะ
ได้เอาแค่เอาใบใหญ่ๆพอแล้วอันนี้ก็ อยู่แค่นี้เราตัดเอามาให้พ่อก่อนหยิบอันใหม่อีกให้อยู่ขนาดนี้พอ หยิบอันใหม่มาอีกโน่น เด็ดอีก
ยา
เด็ดมา
หันตี
โอเคเก่งมากคร
พระพุทัธลา
บเยี่ยมระบายสีอันนี้แล้วก็เสร็จแล้ว
ฟัง
อ่า
ปา
โอเคครับ
เจ ลา
อ่า
จาริยา
โอเคเอาอีกใบหนึ่ง
พระพุทธลา
แล้วรางวัลไปหนึ่งอัน
ฟัง
อ่า
เป็นไรเป็นไรแม่
เอาเข้าไป
นี่นะ
เอาใบใหญ่ๆออกมา ใหญ่ๆอีกปึ๊บ
เดี๋ยวดูก่อน
ก็เอาอันใหม่สิคะเอาอันใหม่ดิ
นี่ใบใหญ่
เหลาอะไร
นี่ใบใหญ่
เอาเรารีบทำอันนี้เราไปปักดอกไม้นู่น
ฟ
พอ
อน
อันนั้นมาปึ๊บ
ไอ้ให้เราอยู่ไหน
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันหักไปครึ่งหนึ่งนะอันเนี้ย
โอเค
เนี่ย
โอเคไม่เป็นไรได้อีกเอามาอีกอันหนึ่ง
ฮัลโหล
นี่เหลืออีกอันสุดท้ายแล้ว
โอเค อันใหญ่ๆมาโอเค ดึงออกให้หมด
ดึงออกให้หมดหนูก็หมดนี่เลยดิ
โอ้ไม่หมดอันนั้น อ้าวโอเคมา อันนี้
อีกอันหนึ่งใช่ไหม
อีกอันหนึ่งถูกต้องค่ะ
ขอดูก่อนอันไหนอันใหญ่
พอแล้วมั้งขอบคุณ
โอเค
ปา
ว้าว
เจ
โอเคเอานี้วางไว้ก่อนอย่างนี้นะ
ลา
หยิบอันนี้ สองอัน มีกี่อัน
สองอัน
ปักงี้
ปักยังไงอะ
นี่ปักอย่างนี้
ดูนี่ดิ
เนี่ยเหรอ
นี่ปักตรงๆอย่างนั้นหนึ่งอันก่อนเหมือนพ่อ ตกลึกๆโอเคลึกไปอีกหน่อย ลึกๆอย่างนี้
แล้วก็
แล้วก็นี่ใกล้กันอย่างนี้นี่ใกล้กันนี้
บา เจ ลาแป๊บหนึ่งพ่อกดให้หน่อย
นั่นแหละ ก็กดให้ ปึ๊บนี่อย่างนี้
บาเจ ลา
อุ้ย
จา
เดี๋ยวเอาใหม่
จาลียา
นี่
ฮนตี
อย่างนี้
พระพุทธ
เอาอีกอันหนึ่ง
จา
อีกอันปักตรงนี้ให้ลึกๆ
ปา เจ ลา
สีฟ้าอยู่ไหนแม่
จาลียาฮน
แม่
ปักลึกๆแล้ว
อ๋อฟ้าอยู่
เดี๋ยวเหมือนพ่อเลยป่ะอันนี้เหมือนละฮะเหมือนกันแล้วโอเค
สีฟ้าอยู่ไหน
อ้าวอันนี้อันเล็กตาม
นี่
เออแต่ฝนยังสวยกว่าพ่ออีก
นี่อันเล็กก็ไล่อย่างนี้นี่นี่
แม่ ดูของฟิล์มนี่สวยไหม
ปา เจ
แล้วก็หมุนไปเรื่อยอันนี้
ลา จา ลียา
เอาหมุนไป
ฮน
แม่
เรื่อยนี่
ตี
ทำเป็นสีเรนโบว์
พระพุทธจาลา
สีเรนโบว์นี่ไงเสร็จ
ตรงนี้เหรอ
ใช่นี่
แล้ว
นี่นอนๆอย่างนี้นี่ให้มันนอนๆอ่ะ
แม่
นี่นี่ตัดก่อนเดี๋ยวพ่อตัดให้
พ่อปักให้หน่อย
พ่อตัดให้ อ้าว
ปักยังไงอ่ะปักตรงไหน
ก็นั่นแหละปักนั่นแหละ
แล้วไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยเหรอ
มาแล้วพ่อ
เนี่ยเหรอ
มา นั่นแหละครับ อ้าวฟิล์มมานี้นี่มาทางพ่อนี่ทางนี้
อ๋อ
นี่นั่งตรงนี้นี่
เอาของข้าวไหม
พระพุท
อ้าวฟิล์มเสียบ
ธลา
นี่เสียบตรงนี้
พ่อหนูขอปักข้างนี้ได้ปะ
นี่นอนนอนงี้เสียบงี้ ปักสองข้างเลยฟิล์มเสียบไปเสียบลึก
เสร็จแล้ว
ๆรอบเลยรอบเลยวนรอบเลยนี่
มันรอบ
วนรอบเลยเสียบรอบหมุนรอบ
นี่นะคะทุกคนแล้วก็
ครับ
กำลังไอ้นี่อยู่
ไปไม่ได้
ได้สิครับนี่
ทุกคนดูดิทำกันมั่วซั่วกันเลย
นั่นแหละเอาเสียบรอบเลย
ผมก็ชอบ
นี่เอาพ่อตัดให้ก่อนพ่อตัดให้ก่อน ให้แหลมแหลมหน่อย
อาลียา
อ้าวเสียบ
พระพุทธลา
ให้เรากัน
กสั ง
มาดู
บาเซ
อ่า
ลา
ฝนไม่หาฟรีหรอก
จายา
อืม
ฟรีทำไวมากดูนี่
เดี๋ยว เก่งเก่ง เก่งด้วยกันเหมือนน้ำฝน
ว้าว
อ่า
แต่ฟรีทำใหม่กัน
อ่า ใกล้ๆนั่นแหละน้ำฝนไปเรื่อย
เอาพ่อแต่โอ๊ย
อันนี้นี่พ่อตัดวางไว้นี่เลยนี่นี่นี่พี่มันยังไม่ตัดมาให้พ่อเอาที่ตัดตรงนั้นโอเค
อะไรอ่ะ
อืม
พ่อเสร็จแล้ว
ย่างนี่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ด้วย
อืม
จาริยา หนตี
ตรงนี้ด้วย
พระพุทธลา
เออ
ตรงนี้ด้วยเหรอ
ครับ
กสัง
อ่า
บา
อีกเอาเยอะ
เซ
อันเยอะๆ
ลา
ๆเออ
จา ริยา
ทำไมพ่อตั้งอย่างนี้ไปเลยอ่ะ
อ้าวก็นี่ใหญ่ไงตรงนี้
พ่อขอดมก่อน
ไม่ต้องดูขนาดนั้นแล้วก็ได้มึงอ่ะ
หอมอ่ะ
พอเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยฝนก็ต้องให้มัน นี่หน่อยเอียงเอียงเอียงโอเคพอนะไม่ต้อง
อ๋อเอียงตรงนี้
พอแล้วพอแล้ว คราวนี้เดี๋ยวพ่อตัดดอกไม้ฮะเอาอันนี้
วางไว้ไหนอ่ะ
ถือมาอันหนึ่ง
นี่เดี๋ยวพ่อตัดให้ก่อนแล้วก็เสียบเดี๋ยวนะ
เสียบไหน
นี่เดี๋ยวพ่อเสียบให้ตรงกลางก่อน นี่เสียบริม
บาเท
อ๋อ
นี่
ลาโอ้ย
นี่เสียบ
จา ริยา
ยาว
หนตี
พ่อคะเราทำวงกลมอย่างนี้
เออ
ก็คือได้เลยเหรอ
จาลา
ใช่ครับ อ่า น้ำฝนมาพ่อตัดให้เฉียงๆจะได้
ตรงนี้เลยเหรอ
นี่
แล้วก็ยังไงอ่ะ
ริมๆตรงนี้
ได้แล้วพ่อเอามันไม่ได้
ปักเลย เดี๋ยวพ่อให้นี่ นี่
มันกลางๆอ่ะ
อืม
มันหน่อย
พอเสร็จแล้ว
นี่ เดี๋ยวตัดให้ ชิว
อุ๊ย
พ่อทำไมข้างหลังนี้มันมี
อุ๊ยเจ็บ
เอียงอันนี้ด้วยอันนี้ก็มีอ่ะ
อืม อืม
มันเป็นขีด ทั่วเพีย
นี่
เขียน
พ่อมันเอียงไปหน่อยนะอันเนี้ย
ครับ
หัวใหม่
เอาใหม่
มันเอียงไปหน่อย
อืม
มันเอียงไปหน่อย
อืม
พ่อ
ครับ
เอาให้ฟรีมั่ง
อ้าวฟิล์มปัก นี่ฟิล์มปักงี้
อ๋อ
โอ้ยไม่ใช่อันนี้อันใหญ่เลย
อ่ะ
ว้าว
อืม
อันใหญ่ของอันใหญ่เป็นยักษ์นี่นา เพราะมันใช่
พ่อ มันปักตรงไหน
อืม
มันปักไม่ได้
อืม
ต้องอันเล็กๆพอใช่ไหม
นั่นแหละ
นี่ปักได้แล้ว
เดี๋ยวอันนี้ของฟิล์มก่อน
คน
ปี พ่อของหนูมันไม่เป็นรูอ่ะ
เดี๋ยวเป็นรูเดี๋ยวก็หมุนนี่หนูต้องปักให้ริมๆหน่อย ปักริมๆนี่
ก็เอาเล็กๆก่อน
นี่เห็นไหมนี่ปักริมๆนี่นี่เอาใหม่อ่ะ
พ่อแล้วของเฟนใส่อะไรมั่งอ่ะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บอันนี้เดี๋ยวก็เป็นรูเอาใหม่ มาชิดริมๆหน่อย
สวยอ่ะ
สวยป่ะ
ฝนทำเก่ง
ฝนทำเก่ง
พระพุท
โอเค
ธลา
พ่อตบมือให้ฝนดิ
ตบมือให้ฝน นี่
พี่ก็เก่ง
พี่ก็เก่งไงล่ะ
ใบไม้อะไรอ่ะ พ่ออันนี้ใบไม้อะไรอ่ะ
นะแล้วฝนเอาอีกอันหนึ่งอันนี้เอาห่างหน่อย นี่ต้องมาอย่างนี้เลย
เฮ้ยมีคนห้องหา
อันนี้
พ่อ
เดี๋ยวพ่อเขารับ อุ้ยทุกคนดูดิเป็นรูเลย
ครับผมอาสาย
คนแต่มัน
ครับ โอเค
แต่วันนี้อ่ะ
แล้ว พรุ่งนี้อาอยู่ที่ไหนเอ่ย
ปี
ก็ใส่
วันพุธ เดี๋ยว
สลา
พรุ่งนี้ผมวิ่งเข้าไป
กษา
ฝน
ผมกลับมาแล้วครับเบิร์นผมรีบเอามาตัดต่องานตรงนี้
ยา
ไม่เห็นหนักเลยอ่ะ
ต่อ ให้
ไม่เห็นหนักเลย
วาง
อ๋อไอ้นี่มาแล้วผมเลยรีบกลับมาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมวิ่งเข้าไปเอา
ไม่เห็นหนักเลยใช่ไหมฝน
ได้เดี๋ยวผมเข้าไปเอาได้ โอเคขอบคุณครับ
พ่อได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วอันนี้เห็นไหม
โอ้
นี่ คราวนี้เหลืออันนี้แล้ว นี่อันนี้นะ
ยาง
เดี๋ยวปากอันนี้เดี๋ยวมันมีหนามเดี๋ยวพ่อดูก่อนเดี๋ยวพ่อดูก่อนเดี๋ยวมันมี
มันมีหนามเหรอ
มันมีหนาม
ได้มันมีหนาม อันนี้เดี๋ยวเราต้องปัก
ที่บ้านก็ไม่มีหนาม
นี่
อ้าวมันเจ็บ
คราวนี้ก็
ไดโนเสาร์เนี่ยนะ
ไม่ขาไม่มีข้อ ใช่ป่ะ
พ่อมีคนกำลังเดิน
แล้ว
ป้าขาม
นู่น
อันนี้
พ่อ
เออจัน
ปูลาบอะไรนะ
ฝนช่วยเขาทีเขาจะ
อะไรพ่อ
ไม่
หล่น
เทียน ของน้ำฝนของ
ปักตรงกลางเหรอ ฮะปักตรงกลางเหรอพ่อ
ปักตรงกลางเดี๋ยวต้องเอาธูปของ น้ำฝนก็จะเป็นธูปกับเทียนใช่ไหม
ใช่ของน้องอ่ะเป็นธูปกับเทียนเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันทั้งคู่เลย
ใช่
แต่น้องฟินจะ
เอาก็พี่น้องเดียวกัน มันก็ต้องเหมือนกันอยู่แล้วไหม
โอเค
พี่น้ำอิงมันก็ต้องธูปเทียนบ้างไง โอ้โหเอาหมดถุงเลย
เดี๋ยว นี่
ใส่กี่ดอกวะน่ะกี่ดอกก็ได้
ใส่ไปมั่วๆ
มัวแล้ว
เอายางมา
ข้างหลังเนี่ย กี่เส้น ยางกี่เส้น
ยางสัก
2 เส้น
2 เส้น3เส้น
นา
4เส้น 8 เส้น 9เส้น
จาริยา หนต
16 เส้น
ี พระพุทธลา
โอ้
กษา
อันโต
อุ๊ย อุ๊ย พ่อไหม
นี่เดี๋ยวเขาถามนี้ให้ปึ๊บ
เอาใหม่โย
พ่อ
พระพุทธจลา
มันไม่เห็นมีอะไร
ตัสสะ
อืม
เป็นไรน้องฟิล์ม
พัน
พันหัว
ใช่
มีพ่อแม่มานั่งรวมกัน
อืม
แต่อยู่ใกล้ไอฟิล์มมาก แม่มานั่งกับหนู
อันนี้
ส่วนพ่อนั่งกับพี่
ปักให้ก่อนรึบ
เทีย ครับ
อ๋อสวยไหม
มี
สวย
โอเค
อีกกว่าพ่อ
เอาเหรอสูงไปไหม
สูงไป
สูงไป
สูงไปโอเคสูงไปเพราะเอาใหม่ พ่อก็ตัดหน่อย นี่ พ่อก็ตัดแค่นี้
ขอแหวกรูดูก่อน
แหวกดู
อืม
เหมือนแหวกดูรูหำ
โอ้ย
ไม่เอาละ
โอ้
อย่างนี้โอเคไหม
สวยน่ะ
อ่า
เอาไหม
ถ้าพ่อจุดเทียนตรง
คราวนี้ของน้ำ
ไอฟิล์มบอกสวยมาก
นี้ดิ มันพุ่งไปเลย
คราวนี้ของน้ำฝนมั่งแล้วน้ำฝนของน้ำฝน
ต้องใส่ด้วยเหรอ
ถ้าพ่อจุดไฟตรงนี้แล้วก็จุดไฟตรงนี้
นะ น้ำฝนก็ทุบ
ต้องใช่
มันปลิวขึ้นไปอย่างนี้เลย
น้ำฝนก็ธูปเทียนด้วยป่ะล่ะ
ธูปเทียนด้วย
อีกพานหนึ่งธูปเทียนหนึ่งพานหนึ่งดอกไม้เฉยๆไม่ใช่เหรอ
เหรอ
อ่ะ
มันคู่กันไง นั้นแสดงว่าไอ้ของไอ้ฟิล์มมันก็ต้องอีกอันหนึ่งก็ต้องเป็นดอกไม้แสดงว่าผู้หญิงดอกไม้อย่างเดียวผู้ชายธูปเทียน
พ่อ ได้แล้วเนี่ย พ่อ
ก็ขอให้ทำอีกอันหนึ่งของไอ้ฟิล์มที่คือฟิล์มผู้ชายคือธูปเทียน
เทียนผู้หญิงดอกไม้โอเค
คืออีก คนหนึ่ง
พ่อ
คราวนี้
ได้แล้วเนี่ย
น้ำฝนเดี๋ยวเอาดอกไม้เรียงตรงนี้ของหนูต้องเป็นดอกไม้หนูคนสวยต้องสวยดอกไม้
พ่อทำไมมันหนักอ่ะ
มันหนักที่ไหนล่ะ
เพราะครูชอบดอกไม้
นี่ อะ
เนี่ยนะ
ว้า
คราวนี้น้ำฝนแล้วก็ปักอย่างนี้
ถ้าพ่อจุดไฟตรงนี้แล้วก็จุดไฟตรงนี้
เดี๋ยวพ่อตัดให้แล้ว
มันบินได้
น้ำฝนก็
อ่ะ
ปักรอบๆอย่างนี้เลยนะเสียบเสียบให้ดอกไม้มันฉด
ส่วนของเฟรุนี่ สวยเหมือนกันเลยอ่ะใช่ไหม
เอาวางก่อนวางก่อนครับ
พ่อ ไฟจะรั่วแล้ว
พระพุทธลา
มันจะ
ให้เท่ากัน
ถ้าพ่อจุดไฟตรงนี้ดิ
อ้าว
ปา
มันปลิวขึ้นไปเลย
เต มา
เพราะว่าอันเนี้ยที่ให้ทำอ่ะมันห้องไอ้นี่ไงห้องไอ้ฟิล์ม
ได้แล้ว
ปักไปเลยอีกให้อีกหน่อย
พ่อ
ให้มันเท่ากันหรอกกดให้เท่ากันอันนี้ก็กดลงไปอีกไม่นี่อันนี้มัน โอเคนะเอาอีกดอกอีกดอกนึง ต้องอีกดอกนึงมันยังน้อย
พ่อออกไปจากห่าง
นี่เอามาทางนี้ทางนี้มันเอียง
นี่
ๆพ่อออกไปจากห่างๆ
ทางนี้นะ นี่ทางนี้ปึ๊บ
พ่อออกไปจากห่างๆแป๊บนึงดูนี่
เอาหนังยางมารัดข้างล่างไว้นะ
ไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวจะมีดอกกลาง
สวย
นี่ของน้องฝน
แล้วแต่นะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนครูให้ถือพานอันไหนก็ถือนะเอออันนี้เราเอาไปทำรวมกันที่โรงเรียน
ทำรวมกันนี่ฮะ
เอา เหรอ
เออ
นี่
แต่หนูอยากเอาอันเดิมอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็อันเดิมก็ได้